เราจัดทรงน้องแดงมาแล้วใช่ไหมแพรจัดทรงอย่างเดียวแล้วอะไหล่เทพๆอะไหล่ถูกๆล่ะจะไปที่ไหนวันนี้เลยครับเราจัดมาที่ร้านยศอะไหล่แต่งอ่ามึงว่าใส่แบบกระปุกหรือใส่แบบไหนดีวะฮะคนดูคนดูลองคอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่าเราจะใส่แบบไหนดีเพราะว่าทุกคนลองคอมเมนต์หน่อยสายเบรกรถเราเนี่ยเอาสีอะไรดี เอาเอาสายเบรกสีเขียวหรือว่าเลือกสีน้ำเงินเอ้ยสีฟ้า โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศานะครับทุกคนก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยเราอยู่กันที่ถนนอะไรแพรพูดไปดิ
ถนนเอเชีย
ถนนเอเชียใครๆก็บอกว่ามาทำอะไรคือต้องบอกเลยว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยเราจัดทรงน้องแดงมาแล้วใช่ไหมแพรวันนี้พี่แพรก็บอกว่าจัดทรงอย่างเดียวแล้วอะไหล่เทพๆอะไหล่ถูกๆล่ะจะไปที่ไหนวันนี้เลยครับเราจัดมาที่ร้านยศอะไหล่แต่งอ่าหลังจากที่ อี พี ที่แล้วที่เราเคยมาถูกไหมมาซื้อชุดสีมาซื้อพวกอะไหล่ทำน้องฟ้าวางอะไรอย่างงี้ถูกไหมไม่ว่าจะเป็นนงเป็นน็อตอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยน้องแดงของเราก็ขึ้นลำมาเป็นที่เรียบร้อยถูกไหมแพรแต่ว่าเครื่องยังไม่เสร็จนะเครื่องนี้ต้องรอก่อนแต่ว่าทีเนี้ยเราก็จะมาหาล่าอะไรถูกๆหน่อยเพราะว่าเราขาดอะไรบ้างนะเราขาดพวกโช้คใช่ไหมพวกอาร์มล้อล้อนี่เรามีสปอนเซอร์หลักจะเป็นทางการแล้วคือล้ออะไรแพร
เอสตอง
เอสตองเอสตองก็ยังมีผมมีล้อได้ฝันแล้วมีล้อได้ฝันแล้วนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันที่แต่งจริงๆเนี่ยตอนมาขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะมาจัดอะไรบ้างนี่อันนี้ก็โอ้โหนี่ครับลูกน้องขยันเช็ดรถจัดรถต้องใหม่ไว้ก่อน นี่วันนี้เราอยู่กับพี่ยศนะพี่ยศสวัสดีพี่โอ้โห
ครับ
ไม่ได้มานานประมาณกี่เดือนนะตั้งแต่คลอดมาก็ไม่ได้เจอเลย
เป็นปีแล้วเนี่ย
เป็นปีเลยเหรอ
ผมมาผมมาบ่อย
อ๋อไอ้เฟิร์สมาบ่อยเฮ้ยไม่ได้มานานเว้ยร้านดูแปลกตานี่อันนี้คือทำใหม่เหรอพี่หรือว่าไง
ครับผม
ทำไมทำไมถึงทำอ่ะพี่
ฝุ่นมันเยอะได้ไม่ต้องมาคลุมผ้าอย่างเงี้ย
เย้เฮ้ย แต่รถสวยๆเขาที่เก็บไว้ทุกคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถแพงๆรถอะไรอย่างนี้นะโอ้โห
เปิดดูได้
เออเอาเปิดเปิดดูได้พี่
อันนี้รถเปล่าเนี่ย
ไหนเฮ้ยใครเขาเอารถผมมาเนี่ยโอ้โหน้องส้มส้มของเราคันนี้คันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะบอกเลยว่าอะไหล่เทพมากแต่แบบว่าถ้าเป็นในฝันจริงๆก็อยากจะได้สักตัวนะเนี่ยเนี่ยไอ้ปั๊มล่างเนี่ยนายเฟิร์สจัดให้หน่อยได้ไหมแพรฮะ
อืม
เฮ้ยแต่บอกเลยส้มๆนี่รถแรงมากอุ้ยโอ้อันนี้คงไม่ถึงหรอกครับ คันสบาย กูบอกเลยคันหนึ่งนี่ก็โคตรแพงเลยเฮ้ยเฟิร์สเห็นได้ข่าวบอกว่าคันนี้มันคือรุ่นอะไรวะทำไมแบบมีแต่คนสนใจวะ
อ่ะให้ดูก่อนให้ให้ให้ทายก่อนว่ารุ่นอะไร
อ่ะ มันคือรุ่นอะไรวะ
คันสีแดงอ่ะ
มันคือรุ่นอะไรพี่ยศมันคือรุ่นอะไรพี่ยศ
เห็นแล้วรู้ว่ารุ่นอะไรถามก่อน
ซูซูกิสวิง
สวิง
ใช่ครับ
วัยรุ่นยุคเก้าศูนย์
มันมัน ใช่เหรออันนี้คือแบบว่าสมัยก่อนที่เขาฮิตมากเลยใช่ไหม
เอาเอางี้กว่าไม่ต้องสมัยก่อนสมัยเนี้ยมีใครหาได้ไหมรถสภาพเนี้ย
ไหนไหนมาดูดูแพรลองดูดิอ่ะเขาจัดเก็บทรงมาแบบอย่างดีอ่ะ
สภาพใหม่ๆ
โอ้โห ของจริงนะ
เนียนทุกจุดอ่ะบอกเลย
เนี่ยดิมันก็บอกอยู่ว่าร้านเขาเป็นร้านเก็บอะไหล่เก็บชุดทรงชุดสีเนาะเอางี้พี่วันเนี้ยผมจะมาตามล่าอะไหล่ซะหน่อยเพราะได้ข่าวว่าร้านพี่เนี่ยถ้าตามหาอะไหล่แถวบ้านน่ะมาร้านพี่ดีกว่าเพราะว่าร้านพี่เนี่ยราคาไม่แรงผมจะมาจัดใส่ร้อยสิบซะหน่อยพี่
ครับผม อ๋อได้ครับผม
พี่จัดให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้
พาผมไปดูหน่อยวันนี้ที่สิ่งที่ผมต้องการนะพี่ก็คือตอนนี้ผมขาดจานเบรกสายน้ำมันปั๊มบนอาร์มโช้คหลังอะไรเงี้ยอ่ะพี่พาผมไปดูหน่อยได้ไหมพี่
ได้ได้ครับผม
นะ ของพี่ยศเขาบอกว่านะเขามีแต่ลายลายปกติใช่ไหมลายแบบว่าเป็นเป็นของเขาเองอยู่แล้ว
ก็คือว่าเป็น
อ่า
จะพูดไงเป็นลายของตัวเขาเองอ่ะไม่ได้ก๊อปใครมาก็คือว่าคิดเองเป็นลายของเขาเองนึกออกปะ
อืมได้แต่ว่าวันนั้นอาจจะรีวิวแบบไม่ครบนะครับเพราะว่าน็อตเนี่ยของแกเนี่ยเยอะเยอะมากเยอะจริงๆนะครับ
เยอะ เยอะ เยอะนี่แต่คือไม่ได้ซ้ำกับใครนะเนี่ย
เพราะกูใส่ก็คือเหมือนเท่อะรอบนั้นก็จัดมาให้หลุยเฮียหลุยแม่งจะขายรถเนี่ย
เนี่ย
แม่ง
ดูดิดูน็อตดิ
บอกว่าจะจะไปถัดฟัน
เนี่ยน็อตยังไม่ได้ยังไม่ได้แพ็คยังไม่ได้โคตรเยอะ
อืม อันนี้คือแบบว่าโคตรเยอะมากเลยนะคนดูดูดิเห็นปะ
ก็คือรถคันหนึ่งครบทุกจุดอ่ะ
เนี่ย นี่ดูฝั่งซ้ายนี่โอ้โหเยอะอะมีสปงสปริงแม่งมีอะ
พวก น็อตอ่ะก็คือ
ดูดิ มีหมดอะ
มีทุกอย่าง
ไปทีนี้ไปตรงไหนครับพี่ยศ คือบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับพี่ยศแล้วมันมีแบบกระปุกไหมพี่หรือว่าพี่พี่มีแบบไหนบ้างอะพี่
ก็มี
กระปุกก็มีผมว่าใส่แบบกระปุกหรือใส่แบบไหนดีวะ
อะไรเนี่ยแหละ
ฮะคนดูคนดูลองคอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่าเราจะใส่แบบไหนดีเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราเนี่ยใส่ได้ทั้งสองแบบอะอ๋อ
โหนี่ถ้าบอกเลยนะถ้าใครแต่งรถยุคแรกๆนะ
ทำไมวะ
ไม่ใส่ตัวนี้โคตรเชย
อ้าวจริงเหรอ
โอ้ของจริงนี่มีดามล่างด้วยความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึง
ตอนนี้มันกลับไปอยู่บน
อ๋ออันนี้ดามบน
อ๋อ
ใช่ดามบน
นี่ดามบนแต่ถ้าเป็นที่ผมใส่
อ๋อดามบน
จะเป็นดามล่าง
กันก็จะเป็นดามล่างสมัยก่อนและสมัยก่อนจะไม่ใส่บังโซ่เต็มจะใส่เป็นบังโซ่
อืม
Kevlar ชิ้นหนึ่งเพราะพี่ยศแต่ก่อนเขาทำ
อ๋อ
Kevlar เอง
ใช่เหรอพี่ยศ
ของจริงพี่ยศอะบอกเลย
เยสของจริงว่ะ
ผมยังเก็บไว้อยู่เลยตัวหนึ่งอยู่ที่บ้าน
ก็อันนี้ก็มีมีประมาณสองอย่างแต่ว่ามีมีหลายแบบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
พี่มีหลายแบบแต่ว่าคือมันน่าจะแน่นนะครับเพราะว่ามันน่าจะอยู่เยอะเพราะว่าเรามาถึงปุ๊บเราก็
ไม่ได้เตรียมอ่ะมาถึงใส่เลยอ่ะ
โซเออ มาถึงโซซาโซซาเอาของมาดูดูดีกว่าแล้วก็นี่แล้วก็มี arm อันนี้ arm ของหนุ่ย
เนี่ยหน่วยเรซิ่ง
เฮ้ของตะหนุ่ยวะอันนี้ทุกคนก็ลองเลือกมานะเพราะว่าผมก็คือรถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถคันแรกของผมอย่างที่บอกเลยว่าเป็นรถหงายคันแรกอะรถแจ้งเกิดอะก็คือคือผมก็แบบว่าอาจจะแต่งตามใจคนดูหน่อยอะไรอย่างนี้นะก็ลองเลือกกันมาว่าเราจะใส่ arm แบบไหนดีอะไรเงี้ยแต่ว่าโช้คเนี่ยผมก็เล็งไว้น่าจะเป็นเป็นแก๊สซี่แหละเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาแบบกระปุกหรือไม่กระปุกมันราคาต่างกันไหมพี่กระปุกกับไม่กระปุกอะ
Okay.
ใช่
ต่างกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อย่างที่บอกเลยคือเราขับแก๊สซี่มาแล้วเนาะเคยใช้แก๊สซี่มาเงี้ยผมก็ว่าแก๊สซี่มันก็ดีอะเออมันรับมันเออราคาก็กลางแล้วก็รับน้ำหนักกูได้อะแล้วก็จานแม่โอ้โห
ราคากลางๆไง
โคตรเยอะเลยอะดูดิเอ้ยแต่ว่าพี่มีนี่อยู่จากร้านพี่ยศนี่แหละปั๊มล่างแปดหนึ่งมีแล้วทุกคนอาจจะเห็นแล้วนะว่าเราจะไปใส่ของอะไรดีวะทุกคน
ความโตเท่าไหร่
อ่ะแบบว่าดีๆเลยนะพี่แบบหมุนแล้วเอ้ยอันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้เป็นหมุดเลท
สวิตช์สวิตช์หมุนเลสใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรพี่อันเนี้ย
เนี่ยตัว ตัวตัว อันนี้ตัวที่ไอ้หน่อยใส่อ่ะ
อันนี้เหรอ
อ่า
อ่ะขอดูขอดูได้ไหมพี่เออ
ตัวนี้มันสวิตช์ป่ะ
ตัวที่ไอ้หน่อยใส่อ่ะมันมัน
เย็ด หมุดเลดหมุด
มันนิ่มดีนะ
แล้วจะมี
เลดด้วยวะอันเนี้ยนะที่หน่อยใส่อะนะเออ
อ่ามันก็นิ่มอ่ะราคาก็ไม่ไม่แรงไงราคากำลังดีไง
อืม ราคากำลังดีเลยไง
ใช่
แล้วก็ยังมีพวกแปดจุดหนึ่งด้วย
อันนี้เป็นแบรนด์
อันนี้อันนี้
แปดจุดหนึ่ง
คือยังไงวะ
เป็นหมูหมูสแตนเลสไงแบรนด์เดียวกับปั๊มอ่ะ
อ๋อเป็นแบรนด์แบรนด์เดียวกับ แปดจุดหนึ่ง
ใช่
ใช่แบรนด์เดียวกับปั๊ม
อ๋อถ้าเกิดสมมติว่าใครใส่ แปดจุดหนึ่ง แล้วแบบว่าอยากได้แบบให้มันเข้ากับแบรนด์นะครับผมก็จัดได้นี่แต่ว่าความโตมันเท่ากันปะ
ทำตัวเท่ากันสองร้อยยี่
เออก็แล้วแต่แล้วแต่คนชอบแหละว่าว่าคุณจะเลือกแบบไหนแต่ว่าที่เอาที่แบบคนเคยใช้อ่ะลองคอมเมนต์กันมาดูนะทุกคนแต่ว่าอันนี้ไอ้เฟิร์สบอกว่าไอ้หน่อยมันเคยใช้แล้ว
ใช่ หน่อยใช้อยู่
เออก็อาจจะอาจจะลองดูก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ
นิ่งมันนิ่งไงแล้วหมุดมันแข็งแรงไงเป็นสแตนเลส
แล้วก็ทีนี้ปั๊มบนเนี่ยมีแบบราคาเริ่มต้นไหมพี่
ก็จะมีฐานดำ
ผ่านดำไปแล้วไปไหนต่อพี่แบบหมายถึงหรือว่าข้ามไปพวก
ก็เป็นโลโก้
แล้ว
อิตาลี
ขาวอิตาลี
ก็เป็น
เลย
เลย
โลโก้ขาวพวกนั้นเลย
ทุกคนคิดว่าไงดีวะ แล้วมีต่ำกว่าฐานดำอีกไหมพี่
ปั๊มฐานดำปั๊มเดิม
ปั๊มเดิมไง ปั๊มร้อยสิบไง ก็คือ
ต่ำกว่าฐานแต่ปั๊มเดิม
ก็คือถ้าเล่นรถเนี่ยคือว่านอกจากของเดิมเนี่ยถ้าไม่ใช่
อ่ะ
Brembo แม่งก็ไม่ไม่เฟี้ยวแล้วยังไงก็
ก็ขั้นต่ำเลยก็ขั้นต่ำเลยก็ประมาณฐานดำฐานดำป่ะ
ก็คือเอาง่าย step basic เนี่ยถ้าจะขยับจากของเดิมไปเนี่ยยังไงก็ต้องฐานดำถ้าไปแบรนด์อื่นแม่งไม่เฟี้ยวเชื่อดิ
อ่า อืม ฐานดำสมัยก่อนกูบอกเลยว่ากูมีเยอะมากนะกูส่งคืนให้น้องๆหมดแล้วไม่คิดว่าตัวเองจะได้กลับมาใช้ไงไม่เพราะว่าปกติแล้วปกติพี่จะใช้อะไรนะอิตาลีแต่ว่าเห็นแค่ขับร้อยสิบแบบว่าแบบปกติไงขับชิว
ไม่ใช่ร้อยสิบอะถ้าใส่อิตาลีแม่งมันจะดูแบบว่า
ๆจะดูไงวะ
ปั๊มมันจะดูใหญ่กว่าหน้ากากอะ
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ถ้าใส่อิตาลีอะฐานดำเนี่ยกำลังเฟี้ยว
อ๋อถ้าอันนี้มันก็
กำลังดี
นี่ก็กำลังดีใช่ป่ะ
สำหรับเวร้อยสิบอะ
เออพี่เดี๋ยวที่เนี้ยเด็กก็จะแบบอาจจะถามอีกว่าพี่สมมติว่าเราซื้อฐานดำไปใช่ไหมแล้วเราต้องเลือกเบอร์อะไรให้มันเข้ากับแปดหนึ่ง
ใช่
อยู่ที่ปั๊มล่าง
อะพี่
ส่วนใหญ่ก็สิบสาม
เบอร์สาม
เบอร์สิบสาม
ครับผม
อ๋อแล้ว
ก็จะนิ่มหน่อย
แล้วนี่เขาเรียกเบอร์อะไรพี่
สิบสาม
อ๋อสิบสามแล้วก้านอะพี่ก้านก็คือยาวอย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะวะ
ใช่ครับ
กูลืมแล้วคือผมไม่ได้ใส่นานนะคือต้องบอกเลยว่าตั้งแต่รอบที่แล้วมาตั้งแต่แฟนท้องนี่คือแบบไม่ได้จับรถเลยเออคือไม่ได้จับรถเลยนะทุกคนก็ง่ายๆคือวันนี้ก็มาดูของเนี่ยตอนเนี้ยได้ครบยังวะ
ครับ ครับ ใส่ทับ
เออสายอีกสายถักเฮ้ยสายถักวันนั้นที่มึงเอาไปแบบสีสี
มีหลายยี่ห้อไง
มันมีแบบไหนมั่ง
อ๋อให้น้องดูหลายหลายยี่ห้อ
สายมันมีมันมีหลายยี่ห้อมากอะถ้าคือ
เหมือนกันเลย
อ่ะ
เลือกได้เลย
ถ้าคือ step แรกๆแล้วก็ซื้อเป็นสายพวกเป็นแบรนด์บ้านเราก็คืออย่าง
ไม้ที่เดียวจบที่
เป็นสายสวิฟเป็นสายอะไรเงี้ยทั่วไปเงี้ยแต่คือ
จบได้ทุกอย่าง อะไรเงี้ย
ถ้าสมมุติว่ารถอะไรเริ่มจะสุดหน่อยมันต้องเป็นสายแท้ตัดแล้วใช้หัวเอิญให้พี่ยศย้ำให้ใช่ปะ
อืม
ถ้าเป็นแบบว่าแต่ราคามันจะต่างกันเยอะมากเลยถ้าเป็นสายบ้านเราเนี่ยราคาไม่เกินพันแต่ถ้าเป็นสายเป็นหัวเอิญเนี่ยแล้วเป็นสายแท้เนี่ยเฉพาะสายตัดเปล่าๆเนี่ยก็เกือบพันแล้วแล้วก็ค่าหัวก็แล้วแต่องศา
อ่ะ อ่ะก็แล้วแต่เลือกอีก
แล้วแต่องศาก็มี
อ่ะแล้วและไอ้ เค อาร์ที่ที่ที่เป็นสีสีอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เอาเอิญด้วยดิ ทำอะไรเลย
คือสายสีก็มีหมดพี่ยศมีหมดก็คืออยู่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกไง
เออ เพราะว่า อยากอยากได้สายเป็นสีสีเพราะว่ากูเบื่อแล้วสีแบบสีดำไม่สีดำก็สีเทาใช่ไหมสีเดิมๆมันไม่เฟี้ยว
อ่า มีมีหมดทุกสีนะหันไปดูดินะเต็มไปหมดเลยมีทุกสีมีทุกแบรนด์ก็คือว่าแล้วแต่เราเลือกใช้ไง
คือรถเรามันต้องแบบ อืม
อยากได้สีสี
อยากได้สีสีเนี่ยเอาเอาสีอะไร
อยากได้สีสี
อ่า
มีทุกสีก็บอกอยู่
อ๋อมีทุกสีเลย
ครับ
อ่ะคนดูลองเลือกสรรกันมาคือรถผมเนี่ยเป็นรถสีแดงล้อแดงสายฟ้าอันนี้ก็จะเป็นสีเดิมสีเดิมสีดำมีสีอื่นอีกโอ้โหอีหลีจัดกูบอกเลยคือแบบว่าในใจตอนนั้นนะคิดว่าตอนแต่งร้อยสิบใช่ไหมทุกคนคิดว่าแบบไอ้เหี้ยกูจะทำแบบ
สีแดงมันก็ต้องตัดเขียวเลยอ้วน
โชก
สายเขียวไอที
ชัดเลยนะ
ไม่แต่ก่อนเคยคิดนะว่าเอ้ยจะทำร้อยสิบมาจะปลูกตอนนั้นจะปลูกชีพใช่ไหมจะทำแบบว่าผมไม่รู้ว่าต้องเอาดุมไปทำสีที่อะไรทำอะไรอย่างเงี้ยมึงเข้าใจไหมเหมือนไอ้หน่อยทำสมัยก่อนอะที่แบบว่าสีแบบเยอะๆอะพี่โยเข้าใจไหม
ดุมสีอะ
ได้เข้าใจครับ
พี่สีแบบเยอะๆอะแบบ
สไตล์เหมือนรถแข่งไง
เออ
Colorful colorful
คิดไปคิดมาเฮียกูทำแบบธรรมดาดีกว่ามาแต่งแบบสีอย่างอื่นดีกว่าอ่ะลองดูแล้วกันแต่รถผมมันน้องๆอาจเห็นแล้วเป็นสีแดงสีแดงล้อแดงอ่ะอันนี้สีเขียวสีฟ้าสีส้มโอ้โหสีเหลืองก็มาอ่ะที่กูที่
เขาเขาเลือกสีฟ้ากับสีเขียว
เอออ่ะทุกคนลองคอมเมนต์หน่อยสายเบรกรถเราเนี่ยเอาสีอะไรดี
หน้าคาร์บอนก็มีครับมีแต่
ไม่มีสี
ใครคิดว่าเลือกสีเขียวพิมพ์ไปเลยนะครับผมว่าเอาเอาสายเบรกสีเขียวหรือว่าเลือกสีน้ำเงินเอ้ยสีฟ้าก็เป็นสายเบรกสีฟ้า
สีชมพูก็มีนะนี่อันนี้สายคาร์บอน
สายคาร์บอนเอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินอ่ะนี่แบบนี้อ่ะมีตัวเลือกให้เพิ่มแล้วแพรแต่เขาว่าสีนี้สวยกว่านะนี่
อันนี้นี่ สายคาร์บอน
สีน้ำเงินเออ
มันก็สวย
นี่ลองดูนะครับทุกคนว่าจะเป็นแบบไหนเพราะว่าอะไรอย่างอื่นเราก็อาจจะจัดได้หมดนะทุกคนแล้วก็เหลืออะไรอีกวะ
ครบเลยนะ
เอาพี่พี่ยศถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยคือพี่ตัดสินใจไม่ถูกเว้ยว่าเราจะใช้โช้คร้อยยี่สิบห้าหรือโช้คร้อยสิบดีวะอันนี้ยังไม่ได้ซื้อเลย
ครับผม
ก็ถ้าเราซื้อจานร้อยสิบแล้วเราก็กระบอกร้อยสิบก็ได้ไม่ต้องแปลงเยอะใส่ดุมเดิมแล้วก็ซื้อขาขาร้อยสิบใส่ปั๊มแปดหนึ่งจบ
ไอ้ดุมไอ้ไอ้ดุมไอ้ดุมอ่ะมันมันก็เป็นของร้อยสิบอยู่แล้วมั้งเออมันก็น่าจะเป็นของร้อย
อ่ะ
ร้อยสิบ
สิบอยู่แล้วแหละ
กระบอกร้อยสิบแหละจะได้ไม่ต้องแปลงไม่ต้องเสียเวลา
พี่ยศมีไหมพี่
เดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่อ๋อเป็นเป็นออกเป็นประมาณนี้
มันมีหลายสีก็คือมีเทคป่องสั้นป่องยาวเทคหนึ่งเทคสองเทคสามมีหมดอะเทคสี่
เออ อืมแต่ว่าแต่ว่าเราเขาก็รับประกันใช่ไหม
ซีบีพันสาม
เหมือนแท้ไหมอ่ะอันนี้ลูกสูบเลยแท้นะแต่แค่ตัวมันก๊อปเท่านั้นเอง
ว่ามันแบบว่าเออ ไหนพี่ อ๋อตัวมันกรอบงานกรอบ
ใช่
เนี่ย
แต่ราคามันมันโออ่ะ
อืม
ราคาไม่แรง
และมีรับประกันด้วยนะ
อ่ะอยู่อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่อยู่ประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหม
อ่าถ้าสีดำอาจจะแพงหน่อย
อ่ะ
แต่ถ้าพวกนี้ก็จะอ่าสามพันสามอันนี้สามพันห้าแต่มีรับประกัน
อืม รับประกันอ้าวของเจ๊รับประกัน
ใช่ เป็นงาน
รั่วซึมเค็มได้อะไรประมาณนี้
ว่ะ
อ่ามาที่ร้านได้เลย
เออ ถ้าถ้าเกิดว่าสมมติว่าซื้อไปเนี่ยพวกงานประกอบอย่างเงี้ยอาจจะพูดถึงโช้คเงี้ยถ้ามีมี
อันนี้เป็นเป็นงานที่ร้านของร้านเองไง
อ๋อ
อ่าไม่ใช่
คือ
ของร้านเอง
ไม่ได้สั่งคนอื่นไง
คือเราอ่ะคือคือเรารับประกันให้ลูกค้าเลยมีปัญหาติดต่อเลยจัดการให้
อ่ะ
พูดง่ายๆเหมือนว่าเป็นสเปคพี่ยศอะสั่งมาว่าต้อง
อ่าสมมุติเราใส่ไปสักสองปีเอ้ยมันเริ่มไม่
ประมาณนี้
work อ่ะมาเซ็ตใหม่ได้
โอ้มามาได้มาได้มาได้
อ่ามันเหมือนเซ็ตเซ็ตของแท้เลยอ่ะ
ไม่ว่าจะนานเพียงใดร้านพี่ยศก็รับประกันเสมอ
<laughs> โอ้ยแต่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นขนาดนั้น
อ๋อไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็แล้วแต่แล้วแต่นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ลองทักมาหาพี่ยศได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ขอดูก่อนแต่ใจแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่ะมันก็แล้วแล้วแต่เนาะ
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้เอาให้เป็นตัวเลือกสำหรับลูกค้า
อ๋อเป็นตัวเลือก เออสำหรับลูกค้า
อ่าเผื่อลูกค้าบางคน
เนี่ย
อ๋อ
ชอบอะไรอย่างนี้
มาเนี่ยมา
โอ้โห
นี่ของเบิร์ก
พี่ยศมีหมดทุกอย่าง
ไม่ใช่สมมุติว่าอยากได้อะไร
อ่า
ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนหาเบิกไม่ได้มาพี่ยศพี่ยศไม่มีพี่ยศก็
อืม
อะไรอะไรเดิมมีทั้งหมด
สามารถหาได้ อะไรแท้เบิกอะ
อะไรเดิม
ก็ไอคัน limited อย่างเงี้ยเอา
ท่อก็มีนะ มี
ของอันเนี้ยประมาณเนี้ยแพรโชคเชิร์กก็มี
เขาว่าแกยกโครงมาอย่างเดียว
ยกให้เขาปั้นเลยว่ากันเถอะได้เสร็จเลยใช่ไหม
เนี่ยดูเรื่องพวกเรือนไม้ไม้ก็มีครบได้
อืม เออเรือนไม้ร้อยสิบอีกพี่
ทุกรุ่นเลย
นี่
แม่งแตกแม่งไฟแม่งเป็นจากอะไรไม่รู้แม่ง
เปลี่ยนกระจกไม้ก็พอ
อ๋อมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้เหรอพี่พี่ยศ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนกระจกไม้ได้
อ๋อแต่แต่อันนี้แค่แตกเฉยๆกระจกแค่แตกเฉยๆก็
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนได้
ไอ้นี่อะป้าเอาเอาเอาเรือนไม้ฟ้าให้ดูหน่อยดิที่เขาว่าหายากกันจังหายากกันจังเอาให้น้องหน่อย
เอาก็กระจกมาเอากระจกมาให้พี่เลย เรือนไม้เรือนไม้ฟ้าไหนเจ๊
ไม้ฟ้า
ไอ้ไม้ไม้ฟ้าไม้เนี่ยที่ตอนนี้ของมันขาดอยู่อะ
เว็บลงลงอะไร
นั่นแหละเออนั่นแหละ
อ๋อบังลมเหรอ
เอาให้ให้น้องหน่อยตอนนี้
ไม่ใช่ตัวนึงเนี่ย
บัวฟ้าวางพี่อะไร
ของมันขาดนะคนหากันจะตายอยู่แล้วอะ
อ๋อนี่ เออใครที่สนใจไม้ฟ้านะครับผมอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแต่แต่ก็เห็นนะเนี่ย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 
มีข้างหน้าแล้วก็ไม้ limited ตัวนะ
เออไม limited มีหมดสำหรับใครสนใจก็มาดูกันเอาเองแต่ว่ากูเนี่ยรู้แล้วตอนแรกนึกว่าต้องผมนึกว่าต้องซื้อต้องซื้อไมค์ไมค์ใหม่ยกชุดเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นกระจกได้โอเคอันนี้ที่พี่ก็จะพาออกไปดูอะไรเนี่ยไปดูหน่อยดิ
กรอบ
อย่างเงี้ยจะเป็นน็อตงานที่ร้านทั้งหมดอันนี้รถเบิกใหม่เลยทั้งคันนะ
หืม
ใช่
เบิกใหม่ทั้งคันว่ะแค่
ใช่
สุดเกินอ๋ออันนี้อันนี้ของของร้านพี่หรือของลูกค้าเนี่ย
รถลูกค้า
อ๋อแล้วลูกค้าอันนี้เบิกใหม่ตั้งแต่ยันโค้งเลยพี่นี่แต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูร้อยสิบร้อยสิบเราแล้วกันพร้อมเสิร์ฟไอ้หลุยอะ
ฉ่ำวาวครับ
ไอ้ลงไอ้หลุยอะไรอย่างเงี้ยไอ้แถวขอนแก่นไอ้องไอ้โอ๊ตเนี่ยเป็นไปได้นะเจอกันหน่อยไหมแพ้คิดว่าเขาไหวกับมันไหมฮะ
หวาย
ไหวใช่ไหม
ที่สำคัญก็คือลดน้ำหนักก่อน
โอ้อะไรเนี่ยอ่ะพี่ยศผมถามจริงตอนที่พี่เจอผมตอนแรกเนี่ยที่ผมผมอ้วนขนาดนี้ไหมอ่ะตอนนู้นกับตอนนี้อะไรอ้วนกว่ากันพี่
จะ ประมาณเท่าๆกัน
<laughs> แกใส่เสื้อดำไง
พี่ตอน ตอนนั้นรู้ไหมผมน้ำหนักเท่าไหร่
ไม่รู้
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดอะ
แปดสิบกว่า
แปดสิบแปดสิบหน่อยๆอะแปดสิบสองอะตอนนี้พี่รู้ไหมผมเท่าไหร่หนึ่งศูนย์สี่
<laughs> ลดน้ำหนักอีกยาวไกล
ฝากไว้ให้คิดนะครับพวกนั่นนะพวกพี่บงพี่แบงค์พวกไอ้หลุยอะไรอย่างเงี้ยไว้เจอกันหน่อยนะไอโซนไอโซนแถวพวกนู่นน่ะชลบุรีอ่ะไอเปียกอ่ะไอเปียกไอคิงอะไรเงี้ยนัดกูไปขี่ไปขี่แต่ก็ไม่ออกมาไอพีมไปตามมาเด้โอเคทุกคนก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยก็วันนี้เดี๋ยวมาซื้ออะไรนะครับอะไรนะพี่ไหนมีคันหนึ่งก่อนไป นี่คันนี้เหมือนกันเลย
อย่างเงี้ยเปลือกอ่า
เบิกทั้งคันนะครับเอาอันนี้อันนี้อันนี้ชุดสีพี่
ใช่ใช่ครับ
ชุดสีของพี่เองเลยใช่ไหมโอ้ยงานชุดสีเขาเทพอ่ะคุณดูดูดิบางคนบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งผมทำไมถึงใช้ชุดสีเทียบสีเทียบก็มึงดูดิครับงานดีขนาดนี้จะไม่ใช้ได้ไงอ่ะทุกคนดูดิพามาดูข้างหน้านี่ เฮ้ยแต่สีแม่งสวยจริงนะกูปลื้มแต่คันกูแล้วไอ้เหี้ยกูเลยมาซื้อไอ้เนี่ยที่นี่บ้างเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนรอมีงบ
สีใกล้เคียงแท้แต่ว่าฉ่ำกว่าของแท้
อ่า อ่าใช่ใช่ของแท้แล้วผมไม่เข้าใจเลยพี่ทำไมพี่ถึงต้องใส่เป็นแม็กด้วยนี่
ค้าเขาต้องการอย่างนี้
อ๋อลูกค้าอ๋อนึกว่ารถพี่อันนี้ลูกค้าคือก็เบิกใหม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
ดูดิเงาตั้งแต่ยันโครงผมว่าดูทรงแล้วสายไฟน่าจะเบิกใหม่ด้วยนี่
ทุกอย่าง
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แม็กกะโหลกกะลาอะไรเนี่ยล้อแม็กอะ
อ้าวใช่เหรอเขาเรียกว่าแม็กอะไรอ่ะ
หายากแล้วมันเป็นแม็กไนท์ใช่ไหมพี่
หรอ
ใช่จานก็เป็นสองห้าห้าจานเท่าแอล
ขนาดขนาดเท่า
เอส
แอล เอสหนึ่งสองห้าห้า
ใช่
ก็คือลูกค้าเขาชอบสไตล์แบบนี้เลย
เนี่ยดูฝาดำดูฝาดำฝาดงฝาดำเป็นของไนท์หมดเลย ตรงรุ่นเลยแม็กแท้อะแม็กแท้ฮอนด้า
ใช่ไหมอันนี้ไม่เคยไม่เคยเพราะว่าพี่น่าจะไม่ทันไม่รู้เหมือนกัน
แม็กติดรถอะ
อันนี้มีแม็กเบิกใหม่นะเขาเก็บแล้วก็ไปเคลือบ
นะ ขอไปเคลือบมาอีกที
ลูกค้าต้องการชอบมา
แม็กเบิกใหม่ไงใครยังหาได้อยู่มั่ง
ไปริ้วมาอีกที โอ้น่าจะหายากแล้วตอนเนี้ยเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับอย่าลืมก็ฝากร้านพี่ยศไปด้วยสำหรับใครที่สนใจของอะไรก็ติดต่อทางเฟซ
ยศน็อตเหล็กก็ได้หรือ วาย โอ เอสอะไรแต่ง
เออยศน็อตเหล็กอะยศอะไรแต่งก็ได้เดี๋ยวตอนนี้ผมขอ
ร้านร้านทุกสิ่งครับ
ผมขออนุญาตไปเลือกของก่อนและอีกเรื่องหนึ่งบางคนถามว่ากูซื้อชุดสีที่ไหนกูก็ซื้อที่นี่แหละครับใครที่สนใจนะก็เหมือนเดิมเลยพี่ยศเขาก็มีจำหน่ายนะครับก็ทักมาคุยกับแกได้นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่ยศก็เดี๋ยว
ครับขอบคุณมากครับครับผม
มาว่างๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาจะมาหาแบบแต่งเติ่งอะไรอีกค่อยว่ากันเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ไอ้ตรงนู้นก่อนว่าเราจะเอาอะไรบ้างนะทุกคนก็โอเคใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป๋าเฟรมด้วยนะครับทุกคนมึงบอกว่ากูไม่ค่อยทำรถกูกลับมาแล้วเมียเป็นคนจ่ายไปเคลียร์ด้วยมึงอะ เฮ้อขำเดี๋ยวก็ตบ